จึ๊กเข้าไปนำแล้วครับผม ว่าไงอันสุวรรณยาคุยแข็งครับผมลูกนี้เชิดซันแบ็กว่าไงจึ๊กเข้าไปโอ้โหสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เฮ้ยไปไหนพี่
จะไปไหนเจ้าเชิดไม่มีปัญหาอยู่แล้วนี่เนี่ยตัว ดูเจ้าเชิดซันแบ็คเฮ้ยจึ๊กเข้าไป โอ้ชัดเจนชัดเจนขอบพระคุณครับผมนี่ครับขอบพระคุณครับผมขอบพระคุณครับผมเอาละครับ หัดชาฮาเฮไปของอีกแล้วครับท่านแม่นี่ เมื่อคืนในสนาม สนามที่เรื่องสิบแปดเดี๋ยวก็ได้เสียนะครับสำหรับหัวก้อย ดูเจ้าเชิด นึกเข้าไปว่าไงยังอยู่โดนเกี่ยวแล้วปักเข้าไปอ้าวผู้มาเยือนครับนั่นคือเจ้าเชิดดูทางด้านเจ้าอันสุวรรณครับผมยกขึ้นมาเจ้าเชิดซันแบ็กบอกแบบไรปัญหาครับผมแบบนี้ครับ ดูบุรีรัมย์เอาละครับร้องเฮ้ยยาฮัดชาฮาเฮ เจ้าเชิด
ร้องทำไม
สองหมื่นบาทครับผมแปลคำตี นะครับผม ใครว่าร้อยเอ็ดมาไม่สู้คิดผิดแล้วครับสำหรับเจ้าอันสุวรรณนี่ไม่ต้องพูดถึงนี่เนี่ยโอ้ยกดีเหลือเกินมาดูบุรีรัมย์ กับร้อยเอ็ดเจ้าเชิดไม่มีเหลือ บอลลูกนี้ แบ็คจากสุวรรณ